สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเรามาต่อกันนะคะสำหรับคำถาม 50 คำถามในสนทนากับพระเจ้าสรุปโดย นีล โดนัลด์ วอนต์ แปลโดยน้องป่านนะคะซึ่งในคลิปนี้นะคะเราจะมาต่อกันสำหรับคำถามข้อที่ 11 ถึงข้อ 30 คำถามที่ 11 จงอธิบายประโยคสิ่งที่คุณต่อต้านจะยังคงอยู่คำตอบคือเมื่อคุณต่อต้านบางสิ่งนั่นคือคุณได้ให้พลังงานกับสิ่งนั้นซึ่งคุณจะสร้างสิ่งนั้นต่อไปในความจริงของคุณหากพบกับสิ่งที่คุณไม่ชอบแทนที่จะต่อต้านมันให้มองไปที่สิ่งนั้นจนกว่ามันจะไม่มีรูปแบบของภาพลวงตานั่นคือมองไปที่มันจนกว่าคุณจะเห็นภาพลวงตาไปสู่ความจริงสูงสุดคำถามที่ 12 จุดประสงค์ของวิญญาณคืออะไรคำตอบคือเพื่อเปลี่ยนแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับตัวเองให้กลายเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคำถามที่ 13 อะไรคือความคิดสนับสนุนสองอย่างซึ่งเป็นพื้นฐานของความคิดอื่นๆทั้งหมดคำตอบคือความรักและความกลัวคำถามที่ 14 จงอธิบายความแตกต่างระหว่างความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานคำตอบคือความเจ็บปวดเป็นความรู้สึกทางร่างกายหรือจิตใจที่เกิดจากสิ่งกระตุ้นบางอย่างความทุกข์เกิดจากการตัดสินใจว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นไม่ควรเกิดขึ้นความทุกข์จะสิ้นสุดลงเมื่อบุคคลนั้นตัดสินใจอย่างมีสติที่จะระงับความเจ็บปวดในรูปแบบใหม่ในกรณีของความเจ็บปวดทั้งร่างกายหรือทางอารมณ์เราอาจลดหรือกำจัดความทุกข์ได้โดยการตัดสินใจที่จะรักสิ่งที่เกิดขึ้นโดยรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งนั้นจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นผลดีสูงสุดดังนั้นเราจึงลบแง่มุมเคราะห์ร้ายคือฉันออกไปได้คำถามที่ 15 เติมประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ความสัมพันธ์ทำงานได้ดีที่สุดเมื่อคุณคำตอบคือทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองคำถามที่ 16 เติมประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ชีวิตดำเนินไปจากคำตอบคือความตั้งใจของคุณสำหรับมันคำถามที่ 17 เติมประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ประโยชน์ที่แท้จริงทั้งหมดคือคำตอบคือประโยชน์ซึ่งกันและกัน คำถามที่ 18 เติมประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ การกระทำทุกอย่างเป็นการกระทำของ คำตอบคือ การนิยามตัวเอง คำถามที่ 19 พระเจ้าบอกว่า คุณอาจไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น คำตอบคือ เพราะการกระทำเพียงเพื่อต้องการบางสิ่งบางอย่าง จะบอกกับจักรวาลว่าคุณไม่มีมัน และจักรวาลไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาในความจริงของคุณ คุณจะได้รับความต้องการในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น เพราะพระเจ้าตรัสเสมอว่า ใช่ สำหรับความคิดสนับสนุนของคุณ คำถามที่ 20 การพูดความจริง 5 ระดับคืออะไร คำตอบคือ 1. บอกความจริงกับตัวเองเกี่ยวกับตัวคุณ 2. บอกความจริงกับตัวเองเกี่ยวกับคนอื่นๆ 3. บอกความจริงของคุณกับคนอื่นเกี่ยวกับตัวคุณเอง 4. บอกความจริงกับคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ 5. บอกความจริงกับทุกคนเกี่ยวกับทุกสิ่ง คำถามที่ 21 แนวคิดหลัก3ประการของการดำรงชีวิตแบบองค์รวมคืออะไร คำตอบคือ 1. การตระหนักรู้ 2. ความซื่อสัตย์ 3. ความรับผิดชอบ คำถามที่ 22 เครื่องมือ3อย่างที่ใช้ในการสร้างสรรค์ คำตอบคือ 1. ความคิด 2. คำพูด 3. การกระทำ คำถามที่ 23 จงเขียนรายการ 7 ขั้นตอนสู่มิตรภาพกับพระเจ้า คำตอบคือ 1. รู้จักพระเจ้า 2. วางใจพระเจ้า 3. รักพระเจ้า 4. โอบกอดพระเจ้า 5. ใช้พระเจ้า 6. ช่วยพระเจ้า 7. ขอบคุณพระเจ้า คำถามที่ 24 สนทนากับพระเจ้ากล่าวว่า มีหลักการพื้นฐานในชีวิต3ประการ ประการแรกคือหน้าที่ อีก2ประการคืออะไร คำตอบคือ 1. หน้าที่ 2. ความสามารถในการปรับตัว 3. ความยั่งยืน คำถามที่ 25 คำสอนของพระเยซูใหม่ 15 คำคืออะไร คำตอบคือ เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ของเราไม่ใช่วิธีที่ดีกว่าของเรา เป็นเพียงวิธีอื่น คำถามที่ 26 สองคำถามที่มหัศจรรย์ได้แก่ ฉันเป็นใคร และคำตอบคือ ตอนนี้ความรักจะทำอย่างไร คำถามที่ 27 ชื่อของระดับจิตทั้ง 4 คำตอบคือ 1. จิตใต้สำนึก 2. จิตสำนึก 3. จิตเหนือสำนึก 4. อภิจิตสำนึก หรือจิตสำนึกของพระเจ้า คำถามที่ 28 มี 5 ระดับของการรู้ นั่นคือ คำตอบคือ 1. มีผู้ที่ไม่รู้ และไม่รู้ว่าไม่รู้ พวกเขาเป็นเด็ก เลี้ยงดูพวกเขา 2. มีผู้ที่ไม่รู้ และรู้ว่าไม่รู้ พวกเขาเต็มใจ สอนพวกเขา แต่ผู้ที่ไม่รู้แต่คิดว่ารู้นั้นอันตราย หลีกเลี่ยงพวกเขา 3. มีผู้ที่รู้ แต่ไม่รู้ว่ารู้ พวกเขากำลังหลับ ปลุกพวกเขา 4. มีผู้ที่รู้ แต่แสร้งทำเป็นว่าไม่รู้ พวกเขาเป็นนักแสดง สนุกกับพวกเขา แต่อย่าจมอยู่กับละครของพวกเขา 5. มีผู้ที่รู้ และผู้ที่รู้ว่าพวกเขารู้ อย่าทำตามพวกเขา เพราะถ้าพวกเขารู้ว่าพวกเขารู้ พวกเขาจะไม่ให้คุณติดตามพวกเขา แต่จงตั้งใจฟังสิ่งที่พวกเขาพูด เพราะพวกเขาอาจเตือนคุณถึงสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้ว นั่นอาจเป็นเหตุผลที่คุณเรียกพวกเขามาหาคุณ คำถามที่ 29 การตระหนักรู้3ระดับคืออะไร คำตอบคือ 1. ความหวัง 2. ศรัทธา หรือความเชื่อ 3. ความรู้ ความหวังเป็นระดับแรกของการตระหนักรู้ มันดีกว่าความรู้สึกไม่มีความหวัง แต่เป็นการตระหนักรู้ในระดับเริ่มต้น เพราะมันชี้ให้เห็นว่า ผลลัพธ์ที่เป็นบวกในสถานการณ์ใดก็ตามนั้นเป็นไปได้ แต่ไม่สามารถรับประกันได้ ดังนั้นจึงมีคนกล่าวกันว่ามีความหวัง ศรัทธาเป็นระดับที่สองของการตระหนักรู้ มันมีพลังมากกว่าความหวัง เพราะมันชี้ให้เห็นว่า แม้ว่าผลลัพธ์เชิงลบจะเป็นไปได้ แต่ในกรณีนี้ก็มั่นใจได้ว่า ผลลัพธ์จะเป็นไปในเชิงบวก ดังนั้นจึงมีคนกล่าวกันว่ามีศรัทธา การรู้คือการตระหนักรู้ระดับสูงสุด มันยิ่งใหญ่กว่าความหวังหรือศรัทธา เพราะมันประกาศว่า ไม่มีผลลัพธ์เชิงลบใดๆเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าในสถานการณ์ใดๆ แต่ผลลัพธ์ทั้งหมดนั้นเป็นไปในเชิงบวก ดังนั้นจึงยินดีและไม่ต่อต้านมัน เนื่องจากทั้งหมดทำให้เราก้าวไปข้างหน้าบนเส้นทางวิวัฒน์ของเรา และพาเรากลับบ้าน ด้วยเหตุนี้เราจึงกล่าวกันว่า อยู่ในสถานที่แห่งการรู้ว่าจะไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดไป นี่เป็นความจริงอย่างแน่นอนว่าเราเป็นใครและเป็นอย่างไร คำถามที่ 30 รายการ 10 ภาพลวงตาของมนุษย์ คำตอบคือ 1. ความต้องการมีอยู่จริง 2. ความล้มเหลวมีอยู่จริง 3. ความแตกแยกมีอยู่จริง 4. ความไม่เพียงพอมีอยู่จริง 5. ความต้องการมีอยู่จริง 6. คำพิพากษามีอยู่จริง 7. การประณามมีอยู่จริง 8. เงื่อนไขมีอยู่จริง 9. ความเหนือกว่ามีอยู่จริง 10. ความไม่รู้มีอยู่จริง เครดิต Conversation with God เล่ม 4 และขอบคุณน้องป่านผู้แปล และแอดมินปองเปรมาจากกลุ่มผู้อ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า แล้วพบกับคำถามข้อต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ